สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง tourballthai ขอติดตามความเคลื่อนไหวก่อนเกม M150 Championship ในนัดที่ 2 ระหว่างนครปฐม ยูไนเต็ดพบกับขอนแก่น ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งในนัดแรกทางฝั่งขอนแก่น ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะไปด้วย 2-1 โดยล่าสุดดาวยิงตัวเก่งของนครปฐม ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับความพร้อมของทีมว่า เกมที่บุกไปแพ้ทีมมีปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่นัดนี้2กองหน้าต่างชาติของเราได้หายจากอาการบาดเจ็บไปหมดแล้ว และจะสามารถลงช่วยเพื่อนร่วมทีมในนัดนี้ได้ และทำให้ทีมเรามีตัวเลือกมากขึ้นในเกมรุก และนัดที่ 2 เราได้เล่นในบ้าน ขอแรงใจแฟนบอลนครปฐมช่วยกันเชียร์ เราจะทำสุดความสามารถเพื่อการได้เลื่อนชั้นไปเล่นไทยลีกให้ได้ในปีนี้ ในส่วนของทีมขอนแก่น ยูไนเต็ดนั้น ก็ได้กำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมเมื่อฟาบินโญ่ตัวรับจากลิเวอร์พูลส่งกำลังใจมาให้เพื่อนร่วมชาติ เปาโล คอราโด ศูนย์หน้าประจำทีม โดยฟาบินโญ่ได้ถามคอราโดว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง คอราโดก็ได้ตอบว่าในเกมแรกชนะในบ้าน 2-1 จากที่โดนยิงนำไปก่อน ขอบคุณพระเจ้า วันเสาร์นี้เราจะไปเตะนอกบ้านในนัดที่ 2 ขอบคุณในมากจริงๆ และทางฟาบินโญ่ก็ได้พูดต่อว่า ดีมากเพื่อน ผมจะเป็นกำลังใจให้คุณและทีมขอนแก่น ยูไนเต็ด และดีใจด้วยกับผลงานในนัดแรก เหลืออีกนิดเดียวนะ ขอให้พระเจ้าอวยพรให้ประสบความสำเร็จ และทางคอราโดก็ได้ตอบกลับว่าขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจเพื่อน เราจะสู้ คุณเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่มากในตอนนี้ สู้ไปด้วยกัน คอราโดกล่าวทิ้งท้าย ส่วนเงื่อนไขในการเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกในฤดูกาลหน้าของทั้งสองทีม ทีมนครปฐม ยูไนเต็ดขอเพียงชนะด้วยสกอร์ 1-0 จะทำให้ทีมนครปฐม ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นทันที จะเสียประตูอเวโกเกิน 1 ลูกไม่ได้โดยเด็ดขาด ถ้าหากเสียเกิน 1 ลูกก็ขอให้ชนะขาดไปเลย ส่วนทีมขอนแก่น ยูไนเต็ดนั้น อย่างน้อยขอแค่เสมอกลับมาก็เพียงพอต่อการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกแล้ว แต่การเล่นเพื่อผลเสมอนั้นมีทั้งความกดดัน และค่อนข้างยากในการตั้งรับอยู่ทั้งเกม จะต้องมีการตอบโต้ด้วยการโต้กลับบ้าง เนื่องจากทางทีมนครปฐม ยูไนเต็ดจะต้องบุกเต็มสูบใส่ขอนแก่น ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน จากสถานการณ์ที่ทีมนครปฐม ยูไนเต็ดได้กลับมาเล่นในบ้าน จากสถิติที่เคยเล่นในบ้านกับขอนแก่น ยูไนเต็ดในลีก เสือป่าราชาสามารถเอาชนะทีมจงอางพยองได้มาแล้ว และในนัดนี้ทั้งการเล่นในบ้านและได้นักเตะตัวหลักกลับมาสู่ทีม จาก 12 ปีในการห่างหายจากลีกสูงสุดของนครปฐม ยูไนเต็ดทำให้นัดนี้ต้องทุ่มสุดกำลังอย่างแน่นอน ส่วนทีมขอนแก่น ยูไนเต็ด ก็ต้องลุ้นทำประวัติศาสตร์ขึ้นสู่ไทยลีกเป็นครั้งแรก วันนี้ 18 นาฬิกา ณ สนามกีฬาโรงเรียนนครปฐม รู้กันว่าใครจะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในไทยลีก และก็จบไปแล้วนะครับกับข่าวสารความเคลื่อนไหวที่ทาง tourballthai ขอนำเสนอ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ